สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้คุณแม่ตุ๊กตาครับกับ Mommy Cooking Tips นะครับ จะมาทำนี่ครับเป็น ขนมตะโก้สาคูข้าวโพดนะครับไส้ข้าวโพดนะครับ ก็ หลักๆในส่วนของตัวสาคูนะครับ ก็มีนี่ครับสาคู หนึ่งถ้วยนะครับ มี ข้าวโพดต้มนะครับหนึ่งถ้วยนะครับ แล้วก็มีน้ำเปล่านะครับ หรือน้ำใบเตยคั้นนะครับสามเศษสามส่วนสี่ถ้วยนะครับ เราใส่ไว้ในหม้อเรียบร้อยละ ต่อมาก็เป็นน้ำตาลทรายนะครับ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองถ้วยนะครับ สำหรับหน้าตะโก้นะครับ ก็ใช้กะทิครับ สี่ถ้วยนะครับ ใช้เกลือ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองช้อนชานะครับ ใช้แป้งนะครับ แป้งข้าวเจ้าครึ่งถ้วยนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายหนึ่งส่วนสามถ้วยนะครับ มาครับ มาดูวิธีทำกันครับผม เริ่มต้นวิธีทำนะครับ เราก็เอาน้ำน้ำใบเตยเนี่ยนะครับ มาตั้งไฟให้เดือดครับ ระหว่างที่รอเดือดเดี๋ยวเราไปทำหน้าของตะโก้กันครับ ทำส่วนของหน้าตะโก้นะครับ แล้วก็เทกะทิลงในหม้อครับ แล้วก็เอาแป้งลงไปผสมครับ คนไปเรื่อยๆให้แป้งละลายนะครับ ไม่จับตัวเป็นก้อนนะครับ
กวน
กลับมาที่ส่วนตัวของตะโก้นะครับ พอเดือดนี้ครับ เราก็ใส่สาคูลงไปเลยครับ แล้วก็กวนๆไปเรื่อยๆแบบนี้นะฮะ กวนไปเรื่อยๆอย่างนี้ฮะ ใช้ไฟกลางนะครับ กวนไปจนกว่าสาคูจะสุกนะครับ สักประมาณสิบนาทีนะครับ
นาทีสิบห้า
ก็ถ้าชอบกลิ่นใบเตยก็เติมกลิ่นใบเตยลงไปได้อีกนะครับ แล้วก็กวนนี้ไปเรื่อยๆครับ ก็กวนไปเรื่อยๆแบบนี้นะฮะ วิธีดูว่าสาคูสุกหรือยังก็ จากที่มันขุ่นๆนะครับ เม็ดเขาจะใสขึ้นมานะฮะ อันนี้ครับเขาจะใสๆแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าสุกแล้วนะครับ ต่อมาเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปครับ แล้วก็คนต่อฮะ ให้เข้ากัน ให้น้ำตาลทรายละลาย คนไปเรื่อยๆนะครับ ให้น้ำตาลเขารัดตัวขึ้นมานะฮะ ให้มันข้นๆขึ้นมา นี่ครับ พอรัดตัวแบบนี้นะฮะ ข้นๆหน่อย เหนียวๆหน่อยก็ใส่ข้าวโพดได้เลยครับ
เลือกไปบ้าง
ค่อยๆใส่แล้วก็คนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ
พอแล้ว กินแล้ว
คนพอได้ความเหนียวแบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปทำส่วนของหน้าตะโก้ต่อครับ ตอนแรกเราใส่แป้งผสมกับกะทินะฮะ แล้วก็ละลายนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่เกลือลงไปเลยครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายนิดหน่อยลงไปครับ ตามสัดส่วนที่แจ้งไปนะครับ คนไปเรื่อยๆนะฮะ ให้ดูกะทิเขาข้นๆนะครับ ก็เดี๋ยวดูครับ สักประมาณสิบนาทีน่าจะได้ น่าจะได้ไหมแม่ นะครับ คนจนข้นแบบนี้นะฮะ ก็เป็นอันใช้ได้นะครับ ก็ปิดไฟได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปหยอดลงถาดพิมพ์กันครับ เอาครับ เอาส่วนตัวหยอดลงพิมพ์เนี่ยนะครับ ที่เราเตรียมไว้ ก็ค่อนถ้วยนะครับ หน้าไม่ต้องเยอะ ใครชอบหน้าเยอะก็แบ่งสัดส่วนเอา แล้วแต่ความชอบนะครับเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการหยอดหน้าขนมตะโก้ได้เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ เราหยอดหน้าตะโก้อย่างนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็รอให้เขาเย็นก็ทานได้เลยนะครับ น่าทานมากครับ ลองไปทำดูนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ สำหรับขนมตะโก้สาคูข้าวโพดนะครับ อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ